วันนี้แม่พาทองสุขมาหาหมอนะคะ วันนี้ทองสุขน้องมาทำแผลค่ะ วันนี้แผลน้องดีขึ้นค่ะ เริ่มเริ่มสนิทเข้าหากันมากขึ้น น่าคิดว่าน่าจะไม่อีกกี่วัน อีกไม่กี่วันก็น่าจะหายค่ะ จะนอนตักแม่อย่างนี้เหรอลูก แล้วเราจะกลับบ้านได้ยังไง ดูค่ะ ดูค่ะ ออกมาอ้อน โอ้ย ออกมาอ้อนเกาะขาแม่ อ้อนกอดขาแม่ ทองสุขของแม่ อืม ไปไป ไปเข้ากล่องไปกลับบ้านแล้วนะลูกนะ โอ้ย ถูไถแม่ใหญ่เลยค่ะ ทองสุขถูไถแม่ใหญ่เลย ไปลูกไปกลับบ้านแล้วนะคนเก่งนะ เดี๋ยวก็หายแล้วนะลูกนะ นะ ดูดูดูนะคะ ดูมุด ดูมุดดูถูไถแม่ เดี๋ยวก็หายแล้วลูก ไป ไป อ้อนมากอ้อนมายค่ะ อ้อนมากมายเลย เด็กคนนี้ วันนี้แม่พาทองสุขไปหาหมอมานะคะ ที่น้องทำหมันแล้วแผลน้องมัน ไม่ไม่ติดสนิทค่ะ แม่ก็เลยต้องพาน้องไป หาหมอ ช่วงนี้หาหมอทุกวัน แต่พอวันนี้ไปคุณหมอบอกว่า เดี๋ยวสลับเป็นวันเว้นวันก็ได้ เพราะว่ารู้สึกแผลน้องก็จะดีขึ้น เริ่มติดกันมากขึ้นค่ะ แม่ต้องใจแข็งกับทองสุขก็นะลูก ฮะ เพราะแม่ใจอ่อนกับหนู เสียงอ่อนเสียงหวานของหนูนี่แหละ แล้วปล่อยหนูออกมาจากกรง แผลหนูถึงไม่สนิทสักที แล้วน้องก็กินยามาก ยายากมากค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ไปฉีดเอา เพราะว่าน้องกินยายาก ไม่ต้องอ้อนมากลูก ไม่ต้องอ้อนมาก เดี๋ยวแม่ใจอ่อน แม่จะใจแข็งแล้วนะ แม่ไม่ใจอ่อนกับหนูแล้วนะ หนูอยู่ในกรงไปก่อนนะลูกนะ อยู่ในกรงไปก่อน ให้หายดีก่อน เพราะว่าถ้าออกมาก็กระโดดโลดเต้น เขาจะอ้อนค่ะ อ้อนแล้วก็ ขยำ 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 ให้เราสงสารใจอ่อน ไปนอนลูกไปนอน ไปนอน ไปนอน ไปนอนได้แล้ว แม่กิ่งขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเป็นห่วงทองสุข ทองสุขอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็แข็งแรงดีค่ะ มีแค่ว่าแผลน้องเขามันเย็บไม่ติด แล้วก็ไม่สนิท ก็เลยต้องไปล้างแผลแล้วก็ไปฉีดยาทุกวันค่ะ แต่ แต่วันนี้แม่พาไปคุณหมอบอกว่าให้ไปวันเว้นวันแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวก็ไปวันเว้นวันนะลูกนะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวถ้าแม่ ถ้าแผลมันหายดีแล้วติดกันแล้ว เดี๋ยวแม่เอาออกนะลูกนะ นะ คนเก่งของแม่นะ ขอบพระคุณทุก ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เมตตา เด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ขอบพระคุณค่ะ